โอเคค่ะ ก็มาดูเรื่องค่าคงที่สมดุลกับสมการเนาะเขาบอกว่า โอเค มาดูข้อแรก ถ้ากลับสมการเนี่ย ค่า k เนี่ยก็จะกลับด้วย แล้วก็ถ้าเกิดคูณด้วยตัวเลขใดทั้งสมการ ค่า k เนี่ยก็จะเอามายกกำลังได้เนาะ หรือว่าถ้านำสมการมารวมกันเนี่ย ก็ค่า k ก็จะเอามารวมกันได้ มาดูตัวอย่างโจทย์นะคะ เขาบอกว่าให้สมการพวกนี้มาเนาะ แล้วก็ค่าคงที่สมดุลนะ อุณหภูมิ 1,000 เคลวินของปฏิกิริยานี้มีค่าเท่าใด ก็มาดูก่อนเลย ก็ปฏิกิริยาอันนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะเกิดจากการกลับสมการที่ 1 เนาะ กลับสมการที่ 1 ค่า k เนี่ยมันก็จะกลับเศษเป็นส่วนเนาะ เป็น 5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 แล้วก็คูณด้วย 1 ส่วน 2 ก็อย่าลืมยกกำลัง 1 ส่วน 2 เนาะ แล้วก็เกิดจากการกลับสมการที่ 2 แล้วก็คูณด้วย 1 ส่วน 2 เหมือนกัน เพราะเราจะเห็นว่าเนี่ยจาก b ตรงนี้ใช่ปะกับ a ตรงนี้เนี่ยมันไปอยู่ตรงนี้ แล้วเลขดุลข้างหน้าเนี่ยมันก็หายไป เราคูณเพื่อให้เลขดุลมันหายไปนะคะ แล้วก็จากด้านขวาไปอยู่ด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะต้องกลับสมการเนาะ ค่า k อันนี้ก็จะเท่ากับ 1 ส่วน 1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ทั้งหมดยกกำลัง 1 ส่วน 2 แล้วก็สมการที่ 3 เนี่ยก็มี ab อยู่ตรงนี้แล้ว แต่ว่าไม่มีเลข 2 ข้างหน้าเนาะ ก็สมการที่ 3 เนี่ยก็จะไม่ต้องกลับ ก็แค่คูณด้วย 1 ส่วน 2 เข้าไป เพราะฉะนั้นค่า k ก็จะยกกำลัง 1 ส่วน 2 แล้วก็เอาทั้ง 3 สมการเนี้ยมาบวกกัน พอเอามาบวกกันใช่ปะค่า k มันก็จะเอามาคูณกันใช่ไหมคะ ค่า k อันนี้ก็จะเป็น 1 ส่วน 5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ทั้งหมดยกกำลัง 1 ส่วน 2 แล้วก็เอามาคูณกันทั้งหมดเลยนะ โอเค เราก็คิดเลขออกมานะคะ ก็จะได้เป็น 1 ส่วน 2 แล้วก็จะเป็น square root ของ 10 ยกกำลังลบ 4 โอเค อันนี้ก็จะตอบ choice ข้อที่ 2 ได้เลยเนาะ โอเค ก็มาดูตัวอย่างข้อต่อไปบ้างนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างข้อที่ 6 เนาะ เขาบอกว่าพิจารณาค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยาเคมีต่อไปนี้ แล้วเขาก็ถามว่าค่าคงที่สมดุลของสมการไอพวกนี้เนี่ยเป็นเท่าใดเนาะ อย่างแรกเลยเราก็จะกลับสมการ 3 ก่อนเนาะ อันนี้ให้เป็นสมการ 1 2 3 พอกลับสมการ 3 เนี่ยมันก็จะได้ b บวก 2b แล้วก็กลับข้างกันก็จะได้เป็น a บวก c ค่า k ของเราเนี่ย ก็จะได้เป็น1ส่วน z อันนี้ก็จะเป็นสมการที่4นะคะ แล้วเราก็เอาสมการที่4เนี่ย ไปบวกกับสมการที่1ก็จะได้เป็น 2d กับ 3c ค่า k ก็จะเป็น1ส่วน2คูณกับ x อันนี้นะ อันนี้ก็จะได้เป็นสมการที่5เนาะ ต่อมา เราก็เอาสมการที่2เนี่ย ไปคูณกับ1ส่วน3คูณ1ส่วน3ก็จะได้เป็น a กับ 2b อันนี้จะได้เป็นสมการที่6นะคะ แล้วเราก็เอาสมการที่5เนี่ยมาบวกสมการที่6ก็จะได้เป็นตัวนี้ k ก็จะเท่ากับ x ส่วน2คูณกับ y ยกกำลัง1ส่วน3ก็จะตอบช้อยข้อที่1นะคะ ก็ข้อ6ก็จะตอบช้อย1เนาะ ต่อไปข้อ7ถามว่าค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยาพวกนี้เนี่ย เป็นดังข้อใด ก็จะเห็นว่ามี silver อยู่ใช่ไหม แต่ว่าก็ของปฏิกิริยาที่1เนาะของ K1 แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันถูกหารด้วย อันนี้ไม่มี silver แล้ว อันนี้มันถูกหารด้วยคูณด้วย1ส่วน2เนาะ เพราะตรงนี้เนี่ยไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยค่า k เนี่ยมันก็จะได้จากการเอา k1 เนี่ย คูณกับ1ส่วน2เนาะ แล้วก็ จาก แอมโมเนียมเนี่ย แอมโมเนียมออกไซด์เนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้ แปลว่ามันจะเกิดการกลับสมการด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ มีเลข2ข้างหน้าเนาะ ก็คือคูณกับ2 เพราะฉะนั้น K2 เนี่ยก็จะกลับสมการ ก็จะเป็น1ส่วน K2 แล้วก็คูณด้วย2 ก็คือยกกำลัง2เนาะ ส่วน K3 เนี่ย เราไม่ได้ทำอะไร อันนี้ก็ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมเนาะ นี่อันนี้ แล้วพอเราเอาสมการทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน มันก็จะตัดออกไปใช่ปะ ตัวนี้ก็จะตัด ส่วนข้างนี้เนี่ย ก็จะเหลือน้ำไปไว้ข้างนี้แล้วเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยกลับสมการแล้ว แล้ว Cl ก็จะตัดกัน แอมโมเนีย แอมโมเนียนี้ ก็จะตัดกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับกลับสมการแล้วเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่า k ของเราเนี่ย มันก็จะเป็น k 1ยกกำลัง1ส่วน2คูณกับ1ส่วน k 2ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็ คูณกับ k 3นะคะ ก็จะตอบช้อยข้อที่2เนาะ โอเค